สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำข้าวเหนียวดำเปียกใส่แห้วเคี้ยวกรอบๆรสชาติอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะสังเกตว่าข้าวเหนียวดำไม่ได้ขัดผิวหรือว่าขัดเปลือกออกนะคะให้เป็นแบบข้าวกล้องแบบนี้ค่ะ ถ้าเลือกได้ก็ให้เป็นข้าวเหนียวดำเก่านะคะเวลาเรามาทำข้าวเหนียวเปียกจะได้ไม่อืดแล้วก็ไม่เละเกินไปค่ะแต่วันนี้ได้มาเป็นข้าวเหนียวใหม่ค่ะถ้าหากนำไปทำของหวานอาจจะเละบ้างเล็กน้อยนะคะข้อดีก็คือมีกลิ่นหอมกว่าข้าวเหนียวดำเก่าค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ก็ประมาณสัก 2-3 ครั้งค่ะ ล้างเสร็จแล้วเนื่องจากเป็นข้าวเหนียวใหม่จะแช่ในน้ำแบบนี้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะอย่าลืมนะคะถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าก็ควรแช่ข้ามคืนค่ะ พอแช่ข้าวครบเวลาแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด ล้างก็ประมาณ 2-3 ครั้งหรือว่าจนกว่าน้ำจะใสค่ะน้ำที่ซาวข้าวหรือว่าน้ำที่แช่ข้าวก็นำไปรดต้นไม้เพื่อเพิ่มปุ๋ยให้กับรากต้นไม้ได้ค่ะ ค่ะจากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟสำหรับข้าวเหนียวดำครึ่งกิโลก็จะใช้น้ำเปล่า 2,500 ml ค่ะหรือว่า 2 ลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็เติมใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำที่เราต้มกลายเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ ค่ะระหว่างที่รอก็จะมาหั่นแห้วรอนะคะ แห้ว1หัวก็จะหั่นสัก4ชิ้นก็พอค่ะ แล้วมาเตรียมแป้งเท้ายายม่อมครึ่งช้อนโต๊ะน้ำเปล่า 50 ml ค่ะ แล้วคนให้แป้งเท้าละลายสำหรับขั้นตอนนี้ถ้าหากข้าวเหนียวดำเปียกมีความนิ่มแล้วก็เละตามที่เราต้องการแล้วแป้งก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณด้วยค่ะแล้วมาดูส่วนผสมต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับข้าวเหนียวดำครึ่งกิโลค่ะ ก็จะมีโอทึงหรือว่าน้ำตาลอ้อยป่น 80 กรัม น้ำตาลทรายขาว 80 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาแล้วก็แป้งเท้ายายม่อมที่เราผสมน้ำไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ สำหรับน้ำที่เราต้มไว้ก็มีเขียวอ่อนๆแบบนี้ที่ได้จากการต้มใบเตยจากนั้นก็ตักใบเตยออกค่ะ แล้วเติมข้าวเหนียวดำลงไปเสร็จแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดคนเพราะว่าข้าวที่นอนก้นเดี๋ยวจะติดก้นหม้อจะทำให้มีกลิ่นไหม้ได้ค่ะ คนบ้างพักบ้างก็ได้นะคะสำหรับขั้นตอนต้มก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ค่ะพอต้มมาสักพักถ้าหากน้ำงวดลงแบบนี้แต่ข้าวยังไม่สุกก็สามารถเพิ่มน้ำได้ค่ะ ก็เพิ่มเพียงนิดหน่อยก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะเยอะเกินไปค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวจะสุกหรือว่าจนกว่าเราจะพอใจค่ะ พอเม็ดข้าวเหนียวดำบวมเปื่อยหรือว่าสุกได้ที่แล้วก็เติมน้ำตาลโอทึงลงไปค่ะ น้ำตาลโอทึงก็คือน้ำตาลอ้อยป่นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นก็เติมแห้วลงไปแล้วก็คนอีกเล็กน้อยสำหรับขั้นตอนนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการข้นเกินไปไม่จำเป็นต้องเติมแป้งค่ะ นี่เป็นข้าวเหนียวใหม่สักพักหนึ่งเขาก็จะอืดแล้วก็จะเหนียวกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ก็จะเติมแป้งให้ดูค่ะ เพราะว่าบางท่านอาจจะใช้เป็นข้าวเหนียวเก่า ข้าวเหนียวเก่ายางที่อยู่ในข้าวก็จะออกมาน้อยกว่า ก็จะไม่ข้นเท่าข้าวเหนียวใหม่นะคะ ขั้นตอนการเติมก็เติมไปคนไปค่ะ เวลาทำคลิปก็มือนึงถือกล้องมือนึงถือทัพพีก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ คนให้แป้งสุกก็ปิดไฟเท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะสำหรับการเติมแป้งก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีทำข้าวเหนียวดำเปียกแล้วค่ะ นะคะถ้าเราเติมแป้งลงไปก็จะมีความข้นเพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าหากเขาเย็นลงแล้วหรือว่าอุณหภูมิลดลงก็จะมีความข้นมากกว่านี้ค่ะถ้าเป็นข้าวเหนียวดำเก่าเวลาเราเติมแป้งก็จะพอดีนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเตรียมทำน้ำกะทิกันต่อค่ะ วันนี้ก็จะใช้หัวกะทิแบบกล่องนะคะ 250 ml เกลือป่นครึ่งช้อนชา สำหรับน้ำกะทิเพื่อราดก็ทำให้ออกรสเค็มนิดนึงนะคะ เวลาเคี้ยวกับข้าวเหนียวดำเปียกซึ่งมีรสหวานก็จะได้มีรสชาติอร่อยและก็กลมกล่อมค่ะ ก็จะมีใบเตยสำหรับใบเตยก็เพิ่งนำออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ก็อาจจะช้ำนิดนึง แต่ก็กลิ่นก็ยังหอมๆอยู่ค่ะ เติมเกลือป่นลงไปตามด้วยหัวกะทิ แล้วก็คนให้เกลือป่นละลายค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วเติมใบเตยลงไปค่ะ ค่ะแล้วก็ปล่อยให้เดือด พอเดือดแบบนี้ก็คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ฟองยุบลงไปนะคะ แล้วก็รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยถนอมกะทิอยู่ได้หลายๆชั่วโมง หรือว่าไม่ให้บูดไวนั่นเองค่ะ เราก็จะได้น้ำกะทิแบบข้นๆ โดยไม่ต้องเติมแป้งใดๆเลยนะคะ สำหรับข้าวเหนียวดำเปียกอุณหภูมิลดลงแล้วความข้นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวดำมีแห้วกรอบๆราดด้วยน้ำกะทิแบบข้นๆมันๆรสชาติก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาเคี้ยวก็ได้กลิ่นหอมๆของข้าวเหนียวดำด้วยค่ะก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูนะคะสำหรับสูตรนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ